รถไฟข้ามพรมแดนจีนลาวเที่ยวปฐมฤกษ์เปิดให้บริการแล้วค่ะ รถไฟข้ามพรมแดนระหว่างจีนกับลาวเปิดให้บริการเที่ยวปฐมฤกษ์แล้วเมื่อวานนี้ โดยมีให้บริการวันละหนึ่งเที่ยว ฝั่งจีนต้นทางอยู่ที่เมืองคุนหมิง มณฑลยูนาน แล่นผ่านสถานีบ่อเต็นของลาวมุ่งหน้าสู่นครหลวงเวียงจันทร์ รวมระยะทางมากกว่า หนึ่งพัน กิโลเมตร ใช้เวลาเดินทาง สิบ ชั่วโมงครึ่ง รวมเวลาในการตรวจเอกสารข้ามแดนด้วย ทางการรถไฟทั้งฝั่งจีนและลาวจัดพิธีต้อนรับผู้โดยสารที่เดินทางไปกับรถไฟเที่ยวปฐมฤกษ์ที่คาดว่าจะช่วยกระตุ้นการท่องเที่ยว สำนักงานการท่องเที่ยวลาวประเมินว่าในปีนี้จะมีนักท่องเที่ยวจากจีนเดินทางเข้าประเทศลาวมากกว่า สามแสนห้าหมื่น คน เพิ่มขึ้นจากปีที่แล้วร้อยละ ยี่สิบเอ็ด เส้นทางรถไฟดังกล่าวเป็นส่วนหนึ่งของโครงการแถบและเส้นทางเปิดให้บริการตั้งแต่วันที่ สาม ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แต่ให้บริการเฉพาะรถไฟขนส่งสินค้าเท่านั้น เนื่องจากการระบาดของโควิด สิบเก้า จึงไม่สามารถเปิดให้ประชาชนเดินทางข้ามพรมแดนได้